พี่น้องสวัสดี วันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมมายามน้องหงเงิน ลูกสาวตัวโปรดของผมนะครับที่ได้แบ่งมาให้ผู้หมวดทั้ง อำเภอวาริชนะครับหรือว่าเจไดฟาร์มฟาร์มควายไทยเนาะ เอานี่ เบิ่งเอาพี่น้องบัดนี้ เบิ่งเอาครับเพิ่นก็ยังห่วงเพื่อนห่วงน้องอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำกันกับลูกแม่ดอกทอง เอาหันหน้ามาให้พี่น้องเขาเบิ่งกันได้ สำหรับน้องหงเงิน นะครับ เป็นลูกสาว เจ้ามังกรสายเลือดปังแปดริ้วนะครับ ตัวนี้ หน้าอกนี่เป็นอกเป็ดนะครับ สวยนะครับพี่น้องเอาก้ม หน้าพอดี ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ก้อย
ร้อยห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบเนาะ
บวกลบ
ปัจจุบันนี้ก็ท้องได้แปดเดือนกว่าเนาะ
แปดเดือนกว่า
ท้องเจ้าเพชรพันล้าน พอพันธุ์ที่อยู่กับผมนะครับ ก็ล่อรุ่นกันยาวๆเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเล็บ ตีนเล็บมือเพิ่น ว่าใหญ่ส่ำไหนนี่คือควายพันธุ์ สายปังแปดริ้วนะครับเบิ่งบันไทยเพิ่น โอ้ยเอายืนงามๆยืนสวยๆลูกเออเบิ่งเล็บเพิ่นครับ เล็บนี่โอ้ยว่าแม่นฝากระติกครับพี่น้อง เบิ่งเล็บใหญ่เล็บหนานะครับ เบิ่งเอา หัวเบาเชิดดีว่าเป็นงัวบาซินน้อยเนาะ
ครับครับ
สีเพิ่นนี่เป็นสีเอียงก็สีเหล้าเนาะ
สีดอกเหล้า
เอาเอาหมุนหมุนหมุน หมุนมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน นะครับเพิ่นห่วงเอ่อน้องนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาฝากเบอร์โทร หามีผู้อยากสนใจอยากเขามาชมตัวจริงจำได้อยู่ว่าเบอร์โทรหมวด จำบ่ได้เดี๋ยวผมสิทิมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ เบิ่งนะครับน้องหงเงินตัวนี้เพิ่นก็เปิดอยู่ตัว
เปิดครับ
เปิดเนาะ
คัน มาชมเมืองสะก่อนคัน
สนใจ อ่ะ มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับผู้ใดอยากได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมาอยู่กับผู้หมวดนี่ก็สมบูรณ์ นะครับสวยนะครับเป็นควายหัวเบา นะครับ หากว่าผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ดีหรือว่าอยากเอาไปประกวดก็ได้นะครับตัวนี้เบิ่งหางเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น เบิ่งเสียให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหางเพิ่นนะครับ หางนี่ว่าเป็นหางม้าครับเบิ่งรถ นะครับ การถ่ายทอดพันธุกรรมนี่สุดยอดนะครับสำหรับแม่เพิ่นแม่เพิ่นนี่เป็นควายหางดอกเนาะไอ้เนาะ
หางดอกครับ
หางดอกแต่ว่าลูกออกมาสามตัวแล้วบ่เคยดอกจักตัว
บ่ดอกจักโต
นะครับเบิ่งการทรง นะครับถ่ายทอดหรือว่าถ่ายพันธุกรรมของเพิ่นนี่สุดยอดเบิ่งเอาเลยครับ สีสันนี่สดสวย นะครับงาม นะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็สองกิโลบ่
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะครับหรือว่าผู้ใดอยาก ได้ก็มาคุยกัน อยากได้กันอีหลีก็มาคุยกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เบิ่งนะครับ ความสง่าผ่าเผยของเพิ่นเป็นควายหัวเบา นะครับท้องได้แปดเดือนเศษนะครับ หากว่าเดือนพฤศจิกา
ได้รุ่นตัวผู้ตัวแม่
อ่าแปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนแล้วเนาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้ตัวแม่ตัวผู้นะครับ เบิ่งกันเลยครับ นี่คือควายงามเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงตัวเดียวก็ดีกว่าเลี้ยงสิบตัวเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงตัวเดียวดีกว่า
เพราะว่าอย่างกว่าที่ว่าเลี้ยงตัวเดียวมันดีกว่าเลี้ยงสิบตัวมันบ่เปลืองหญ้า <laughs> สิบตัวมันได้เกี่ยวหลายนี่แหล้ว ตัวเดียวมันได้เกี่ยวอัน สองสอบนึงก็พออยู่เหรอ หัวนุ่มนี่โอ้งามขนาดครับ
ไปทั่วเลย
อืม
ไปทั้งหลังอ่ะ
เอาหมอเจี๊ยบเพิ่นการันตีว่าเป็นตัวแม่ได้ล่ะ ตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า บวกกับพ่อพันธุ์นี่แหละพ่อพันธุ์ก็ให้แต่ตัวแม่นี่แหละ <laughs> หลายกว่าตัวผู้ <laughs> โอ้งามอีหลีครับงามงามงาม ครับเพิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ยสง่า
ปล่อยท้องแรก
สาวท้องแรกนะครับ ฟันขึ้นบนท่านเพียงได้น้องหมดเนาะ
ยัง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 
เพราะว่าเพิ่นกับเดือนพฤศจิกาวันที่
วันคู่แรกยังไม่
ยี่ ยี่สิบสามพฤศจิกาจังจะครบสามปีเต็ม
ไม่เสมอ คู่แรกยังไม่เสมอ
อ่ะ ตัวนี้ นะครับเพิ่นฮ้อนแล้วเอาปล่อยเพิ่นไปนอนน้ำซะ
ครับ
มันฮ้อนอุบัติ อากาศมื้อนี้ โอ้สุดยอดครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเห็นควายงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ เขามาเยี่ยมชมตัวจริงเพิ่นได้นะครับ โอ้ยเอาเบอร์โทรกันนะหมวดเพราะว่าไอ้เพิ่นบ่นั่น หันหน้าหันหน้ามาหันหน้าควายมาพร้อม ว่าสิถ่ายคลิปมันบ่ถ่ายคลิปจักเทียมันเป็นแต่ <laughs> เอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
สามเก้าศูนย์หนึ่ง
สามเก้าศูนย์หนึ่งเจไดฟาร์มเนาะ
ครับ
อยู่บ้านพักตบ อำเภอวาริชจังหวัดสกลนครเฮาเนาะ
ครับผม
มาชมตัวจริงได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เอา สุดท้ายท้ายสุดเอาสุดท้ายอีหลีได้อบัดนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ